สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออนมาแชร์ถึงประสบการณ์ของการส่งออกแชมพูไปต่างประเทศนะ กับชิปปิ้งที่ออนใช้ประจำเผื่อไว้เป็นข้อมูลสำหรับใครที่กำลังแบบว่ามีลูกค้าจากต่างประเทศมาสั่งของนะคะ สิ่งที่ออนใช้เนี่ยออนใช้ชิปปิ้งน่าจะเป็นของ ดี เอช แอล เนาะเป็นชิปปิ้งที่อยู่ที่เชียงใหม่ใช้เป็นประจำก็จะมีตารางมาให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตารางกัน ทีนี้เนี่ยทุกคนถ้าใครอยากจะส่งออกเนี่ยก็คือมามาปรึกษากันได้ มาขอตารางเพิ่มได้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูตารางราคา น่าจะเป็นตารางของ rate ของปัจจุบันอยู่ ไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะมีเปลี่ยนหรือเปล่า มีตารางแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีชื่อประเทศนี่ค่ะ สมมุตินะคะว่าอันนี้เป็นประเทศ อ่ะ เนเธอร์แลนด์ เคยส่งเนเธอร์แลนด์อยู่นะ อยู่ที่ช่องเจ็ดนะคะ เลขโซนก็คือโซนเจ็ด ทีนี้ก็เอาโซนเจ็ดเนี่ยไปใส่ในไปดูราคาตรงนี้ค่ะ ราคาของค่าขนส่งนะคะ แชมพูหนึ่งชุดเนี่ยพอเอาไปให้ชิปปิ้งแพ็คแล้วเนี่ยก็คือตกอยู่ที่ weight ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตัวประเทศที่คุณส่งอะค่ะไปที่โซนไหนเนาะก็ดูในช่องตรงนั้น เช่นโซนหนึ่งก็คือ เก้าร้อยอะไรเงี้ยโซนสองก็คือ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำหรับแชมพูหนึ่งชุดนะคะ อย่างนี้โซนเจ็ดก็คือราคาประมาณนี้ หนึ่ง สอง สี่ แปด เนาะห้าชุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลนะคะ อันเนี้ย ราคาก็จะเพิ่มจากช่างไปนิดหน่อย สมมติว่าชุดหนึ่งเนี่ยคือน้ำหนักจริงๆอ่ะอยู่ที่เจ็ดขีด แต่พอแบบแพ็คอะไรเรียบร้อยเขาจะใส่โฟมใส่อะไรแน่นหนาให้เราเนาะ อันเนี้ยก็จะแบบว่าถัวเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกนิดหน่อยได้ ทีนี้เนี่ย ก็สิ่งข้อจำกัดที่เราจะคิดเงินกับลูกค้าเมื่อเราได้ราคาแบบนี้เนี่ยหนึ่งราคาค่าค่าขนส่งที่เราเห็นเนาะหนึ่ง สอง สี่ แปดมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เราส่งไปหาชิปปิ้งที่เชียงใหม่ที่เขารอรับจะแพ็คของให้เราเนาะส่งจากบ้านเราไปค่าส่งก็แล้วแต่ทุกคนก็ตีว่าห้าสิบบาท ส่งไปที่ชิปปิ้งก็จะต้องชาร์จลูกค้าอีกห้าสิบบาทแล้วก็มีข้อจำกัดในแง่ของบางประเทศที่มีค่าพื้นที่ห่างไกลเราจะต้องเอาชื่อที่อยู่ของลูกค้านะขอลูกค้ามาก่อนแล้วก็ไปเช็คกับชิปปิ้งเดี๋ยวออนก็จะให้ลิงก์ไลน์เอาไว้ว่าลิงก์ไลน์ชิปปิ้งอ่ะไลน์ไหนจะมีค่าพื้นที่ห่างไกลห้าร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีบวกเพิ่มอย่างหนึ่ง สอง สี่ แปดเนี่ยอาจจะต้องบวกอีกห้าร้อยถ้าเขาอยู่เขตพื้นที่ห่างไกลเนาะแล้วก็มีข้อจำกัดก็คือคนรับเนี่ยเป็นคนไทยอะไรก็ได้แต่ต้องเข้าโดยถูกต้องตามกฎหมายสามารถเคลียร์ของได้ตลอดเวลา เนาะแล้วอะไรอีกแล้วก็ ค่าผลต่าง exchange rate หรือเวลาที่คนที่อยู่ที่ต่างประเทศเขาโอนเงินเข้ามา บางทีเขาอาจจะแบบว่า มีญาติอยู่ในไทยอย่างเงี้ยโอนได้เราก็ไม่ต้องชาร์จเพิ่ม แต่ถ้าเขาโอนแบบข้ามแบงก์มาต่างประเทศอย่างเงี้ยออนจะคิดไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์บางทีก็กลับมาที่เราเนี่ย exchange rate มันเปลี่ยนไป เราก็ต้องเผื่อสำรองเอาไว้เลย ถือว่าเป็นค่าชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับคนที่จ่ายผ่าน PayPal อะไรเงี้ยก็คือต้องโดนชาร์จหมด สามเปอร์เซ็นต์เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะเข้าเนื้อเราหมดเลย เราชาร์จบวกเพิ่มเข้าไปหมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือวิธีการส่งออกแบบง่ายๆ อย่าตกใจไปว่าเราเจอเคสส่งออกแล้วเราทำไม่ได้ทำได้แม่ออนส่งส่งแบบนี้ตลอด ตลอดเลย แต่ว่าถ้าใครมีขนส่งไหนที่ถูกกว่าก็ไม่เป็นไร แต่เนี้ยคือส่วนของ ดี เอช แอล เนี่ยเขาก็จะส่งน้ำส่งแชมพูของเราเนี่ยไปได้ แล้วก็ ระยะเวลาก็ไม่ไม่นานมาก ปกติมันจะ สามถึงห้า วันเนาะ แต่มันจะต้องบวกค่าค่าเวลาที่เราส่งไปที่ชิปปิ้งเชียงใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพวกเรา